สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง พัฒนาการพูดจาให้เฉียบคม ผู้คนชื่นชม สังคมชอบใจ ทุกท่านฮะ หนึ่งในการสื่อสารที่สำคัญสามารถสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับผู้คนและสังคมได้ นั่นก็คือการพูดจา มีผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ครับ ที่สามารถสร้างธุรกิจ สร้างชีวิต สร้างฐานะได้เป็นอย่างดี โดยมีทักษะและศิลปะในการพูด ในการสื่อสาร สามารถเจรจาและครองใจคน สามารถจูงใจและโน้มน้าวใจมนุษย์ให้เห็นด้วย คล้อยตามเกิดความประทับใจสนใจเข้าใจแล้วก็อยากตัดสินใจในสิ่งที่ตนเองนั้นสื่อสารได้มากมายมหาศาลยิ่งนัก ในขณะเดียวกัน เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกครั้งที่ได้เจอผู้คนหรือบุคคลใดๆในทุกภาคส่วน แล้วมีการสนทนาเกิดขึ้น หากบุคคลนั้นมีศิลปะวาจาที่ดีมีเทคนิคการพูดการถ่ายทอดการสื่อสารที่เป็นเลิศแล้วก็เรามักจะนิยมชมชอบบุคคลนั้นๆนี่คือเรื่องจริง ดังคำโบราณที่ได้ว่าไว้ว่าพูดดีเป็นศรีแก่ปากและสำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุล ด้วยเหตุนี้ครับการพัฒนาการสื่อสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านของการพูดจาจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ยังคงมีอยู่ในทุกธุรกิจ วันนี้ขออนุญาตแนะนำวิธีการพัฒนาการพูดจาให้เฉียบคมดังนี้ครับ 1. รักการอ่าน 2. มีความสุขในการฟัง 3. ชอบในการเขียน 4. กล้าที่จะพูด 5. ชอบสังเกตและจับประเด็น 6. มีพื้นฐานทางจิตใจที่ดี 7. มองทุกสรรพสิ่งเป็นโอกาส 8. พร้อมปล่อยวางและเริ่มต้นใหม่ 9. หมั่นฝึกฝนและมีบุคคลตัวอย่าง 10. ไม่หยุดยั้งมีความต่อเนื่องและสม่ำเสมอ การพูดจาสามารถสร้างทุกสรรพสิ่งได้ครับ เพียงมีพื้นฐานทางจิตใจที่ดี และนี่คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ส่งมอบอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พูดดีฝึกได้ พูดเป็นชีวิตเปลี่ยน ทุกคำพูดมีพลัง พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีทุกท่านครับ